บอบนห้องบนห้องขวามือ
เฮ้ยไอ้ไอ้แค่นี้โคตรฟุกเลยไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอก
Last player standing. One enemy remaining.
สวยสวย โอเคแล้ว
ที่ตัดไปได้นะ
เฮ้ยยัดลือก็มาดิครับ ยัดลือ
อุ้ย
Spike down.
ไม่มีสไปร์ไม่เข้าไปอ่ะผมอยู่เอง เดินไปเลยไม่ต้องสนใจหลังหรอกมีคนอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะดูให้อยู่
ไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Last player standing.
ทั้งหมดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยเพื่อน
พี่เลยขอบคุณพี่ซ้ายมือ
เฮ้ย
ไปเก็บออฟไปเก็บออฟเก็บออฟไปเก็บออฟ
ยัดลือเก็บไงเก็บไง
เก็บอะไรข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอ่ะ
ไม่ทันละ
ไอ้เหี้ย